โอเค วันนี้เราจะทำไก่ทอดกัน โอเค เอ้ยแหลกอะไรวะแหลกมันแหลกเดี๋ยวโทรศัพท์ผมมันแหลกเดี๋ยวผมก่อน เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดดู โอเคโทรศัพท์ผมมันแหลก มันบั๊กอะไรด้วย มันค่ะ โอเคทำไก่ทอด โอเค มีแป้ง มี นี่ เดี๋ยว โอ้ อันนี้มีเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำด้วย เราทำไก่ KFC กัน โอเค โอเคทำกัน โอเค เราจะไปใส่เกลือใส่ เกลือ โอเค พริกไทยเอ้ย เอ้ยวะ แล้วก็ใส่น้ำน้ำแล้วก็อันนี้เราใส่แป้งไป เราทำไก่ทอดกัน เอ้ยแป้ง ขออันหนึ่ง โอเค ไม่ใช่ โอเค โอเคเติมน้ำลงไปเติมน้ำล้างไก่ลงไป เติมน้ำ โอ้โห เติมน้ำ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  อืม อะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่เห็ดเห็ดเพราะเจ้าราชามันมีตัวมันมาชอบกินเห็ดใช่ฉันชอบกินเห็ดมากเพราะมันอร่อย โอเคนี่คือเห็ดทัฟเฟิล โอเคใส่เห็ดโอเค โอเค นี่พื้นทำมาจาก netherite เลย โอเคแล้วไว้ไปทอดกันแล้วก็มาทอดไก่กัน โอเค ทอดไก่เดี๋ยวก่อน เอา โอเค โอเค นี่นี่เจ้าราชาวิเศษมันพดุด นายลองร้องเพลงอะไรดิ โอ้โอ้ฉันจะร้องเพลงไททันกันอินอะ เออเล่นฉันร้องร้อง ร้องไม่เป็น อุ้ย อุ้ยตกใจไอคลิปไอ creeper มันมาได้ไงเนี่ย ไอ creeper เวนดังไกโอ้ไม่เจ้า creeper บ้ามันทำร่างกายฉันพังไอเจ้า creeper มันมาจากไหนวะ โอ้ผมไม่ฉันไม่รู้เหมือนกันไอ creeper เวน ฉันเกลียดแกไอ creeper นะเป็นตัวนึงไง ฉันตกใจไปหมดเลย ไอ creeper เวน อุ้ยฉันตกใจมากไอ creeper นี่มันมาทำไมเนี่ยเออใช่ โอเค หายเลยมากินไก่กันเดี๋ยวลองกินก่อนที่ก่อน ฉัน ยำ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 นายไปไหนโอ้โอ้นายอยู่นี่เอง ใช่ โอเค กินเลย ยำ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 เอาอร่อยมาก โอเคขอขอจบคลิปนี้กันขอบคุณครับ